เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับวิดีโอนี้จะเอารถขุดเอ้ยรถไถ อ่าคูโบต้าใหญ่นะครับ เอ็ม เจ็ด นะครับไปทำการ อ่าดันดินนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาดูกันว่าจะแรงสักแค่ไหนครับคุณผู้ชมว่าจะบูทบาสบูทบาสสักแค่ไหนครับ แหมคุณผู้ชมครับนี่ครับนี่ เอ็ม เจ็ด ของเราครับในวันนี้ถ้าเราจะเอาไปดันเราก็ต้องแบบว่าเลือกยางที่มันดุดันนะครับผมดุดุดันดันนะครับอ่า ประมาณว่าเป็นยางตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่าแล้วก็เราก็จะเลือกแบบว่าอันนี้ก็ไม่เกี่ยวหรอกเนาะ เลือกเครื่องที่มันแรงๆหน่อยหลักการ เอ็ม เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสาม พรีเมียมด้วยนะคุณผู้ชมแหม ถ้าพรีเมียมนี่มันต้องแบบว่า ต้องพรีเมียมจริงๆไปเนี่ยพรีเมียมจริงๆไปเนี่ย สุดท้ายแล้วผมก็จะเลือกผานนะครับคุณผู้ชมครับ นะเลือกผานหน้านะอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมที่จะเลือกผานหน้านะเพราะว่าผานหน้าเราต้องใช้ดันนะครับ อ่าเอาไปเถอะอันไหนก็ได้แล้วก็เอาผานหลังด้วยนะเพราะว่า เอามันต้องมีตัวถ่วงนะเอ้ยตัวถ่วงนะครับผม ถ่วงนะครับเพราะว่าอ่าผมถามสอบถามไปในคอมเมนต์เอ้ยขอขอถามไปในวิดีโอแล้วนะครับ ว่า รถไถต้องเวลาดันดินต้องมีตัวถ่วงผานหลังนะต้องมีผานหลังไว้ถ่วงนะเพราะว่าถ้าไม่ถ่วงเนี่ยมันจะไม่เกิดแรงกดหรือไม่มันก็จะไม่ มันจะไม่มีแรงฟรีนะครับผมอ่ามันจะมันจะไม่มีแรงดันอ่ะมันต้องเกิดแรงกดนะครับผม อะไรประมาณนั้นนะครับต้องมีแรงถ่วงหลังนะไม่งั้นล้อมันจะฟรีครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไปถ่วงนะครับนะไม่ใช่ถ่วงความเจริญนะไม่ใช่นะ อ๋อซูมไปนี่ ไปครับผู้ชม เอางี้ไหมลากไปไหมเราลากไปไหม โอ้ไม่ต้องแล้วมันไม่ไกลอะ ลากถ้าถ้ารถไถถ้าเราจะลากอะมันต้องเป็นแบบว่า อ่า ไหนดูดิ เฮ้ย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 ดันดีเว้ยเฮ้ยดันดีเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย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 อย่าเพิ่งติดดิพี่ แต่ผมไม่ได้มาดันตรงนี้นะผมผมทดสอบดูเฉยๆ เออใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะคุณผู้ชม ใช้ได้ครับใช้ได้ โอ้โหดูมันวิ่งดิ อือถึงส่องนานๆตาจะบอดครับผม แต่ถ้าตาผมไม่พลาดได้จะเป็นหลอดซีนอนนะครับเว้ย ดันไปดันไปโอ้ดันสะอาดเลยอ่ะ โอ้ยหวานข้าวได้เลยมะเนี่ยอุ้ยมันดันสะอาดจังวะเนาะ ไอ้ผ่านตัวนี้มันดีนะเนี่ย เออไปครับป้าเอ้า เฮ้ยเชี่ยมาไม่ถูกทางว่ะคุณผู้ชม มันไปทางไหนวะ มันออกซ้ายใช่ปะ อ๋อถูกอยู่ถูกอยู่ถูกอยู่อันนี้มันบ้านเจเขา เออ เจ๊เจ๊จ้างไปถมผมไปถมดินไหมเจ๊ อ่าโห ตรงนี้แม่งน่ามาไถยี่ป่ายแล้วเว้ยเห็นแล้วมันอยากไถว่ะ เออมา ไม่วันนี้ผมจะไปไถถมร่องนะครับ สวัสดีครับเจ๊พัวอุ้ยเหยียบเจ๊ไปแล้วคุณผู้ชม โอ้ตู้แอร์นะครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ครับ แอร์เย็นฉ่ำครับผมไม่ต้องห่วงครับรถคันยังใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้วเอ้ย โอ้โห ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โหยากลกเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยตอนแรกเราเอานิวฮอลแลนด์มาไง เราเราต้องไปดันฝั่งนู้นมาจะได้เห็นชัดๆนิวฮอลแลนด์แม่งดันไม่ดีอะคุณผู้ชมตอนนั้นอ่ะ เราเอานิวฮอลแลนด์มานะครับ ดันยังไม่ดีเลยเออแต่แต่มันก็ดันได้นะเห็นไหม ก็มันก็ถือว่าถามว่าดันสะอาดไหมมันก็ มันก็โอเคมันก็พอดันได้นะไม่ถึงกับน่าเกลียด แต่มันดันไม่ดีไง ดันได้ไหมดันได้ครับดันได้กับดันดีมัน มันไม่เหมือนกันไงนะครับผม อืมอันนี้เราจะวางยานะครับผมเราจะ อ่าเทลงนะครับเอ้ยเราเราจะดันดินลงแล้วเราจะเอารถขุดมาขุดนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมกลับรถก่อน กลับรถก่อนเย้ เย้ เฮ้ยล้อไม่ยกว่ะโอ้โหศูนย์ถ่วงโคตรดีอ่ะ ล้อไม่ยกเฉยว่ะคุณผู้ชม ศูนย์ถ่วงดีจ้าด นะผม ศูนย์ถ่วงดีมากดีมากๆเลย อ่าวางปึ้งเนี่ยเสียงวางผ่าน โอ้ว้าวโอ้ว้าว เฮ้ยสะอาดจัดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยสะอาดจัดเลยคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะอาดจัดเลยเนี่ยโอ้โห ดูดิ พนักงานทำความเก็บสะอาดครับเฮ้ยทำพนักงานพนักงานเก็บทำความสะอาดครับเฮ้ย พนักงานทำเก็บความสะอาดเฮ้ย พนักงาน เก็บสะอาดความทำเฮ้ยมั่วแล้วอันนี้มั่วแล้ว อันนี้อันนี้ปั่นแล้ว โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ โอ้ล้อมันลอยดิคุณผู้ชมเฮ้ยล้อมันลอยดิ อุ้ยแรงจังวะ อย่าไปชนไอ้หลังเขานะผ่านหลังอ่ะ เออเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจลูกพี่ใจเย็น มามาเอาไม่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  ขยับไปอีกนิดข้างหน้าดิโอ้รถดินมาอยู่ตรงนี้แล้วเราจะเก็บไปยังไงวะ อือดันลงไปดันแล้วพัว มันเป็นไรไหมคุณผู้ชมดันถ้าถ้าเราเอียงเอียงแบบนี้ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งเนาะ ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง อุ้ยอุ้ยใส่ ไปใส่กับไอ้กำแพงบ้านเขาเลยว่ะ เออเราดันไปเรื่อยๆครับ ผมหักซ้ายนะแต่มันไม่หักให้อ่ะ เออ โอ้รถคันอย่างใหญ่เลยวะ รถคันอย่างใหญ่มันผิวจัดเลยวะเนาะ อืด คันใหญ่มันผิวจัดเลยคันใหญ่ผิวจัดเลยผิวจัดผิวจัดผิวจัด ผิวไหวจัดผิวอุ้ย ผิวไหวจัดเอ้ยเอ้ยค่อยๆไปค่อยๆไป เออผิวไหวจริงครับผิวไหวต่างสายน้ำครับคุณผู้ชมครับ เออ ตรงนี้นี่ถ้าไม่ได้ก็ต้องเดี๋ยวเอารถขุดมาขุดนะเดี๋ยวเอารถขุดมา ทำการเอ่อขูดออกนะครับ ถอยครับถอยโอ้โหทางเขาสะอาดเลยว่ะ เอาเอาให้สะอาดนะผมเอาให้สะอาด เอาให้สะอาดเอาให้สะอาดอุ้ยสะอาดเอี่ยมเลยอ่ะคุณผู้ชม เอี่ยมอ่องเลยคุณผู้ชม เอี่ยมอ่องจัดเลยสะอาดเอี่ยมอ่องจัดเลย อืดโอ้ ลงหมดโอ้โหหายหมดเลย โอ้โหฝีมือจริงว่ะพี่หล่อฝีมือจริงว่ะ เอาเอาให้หมด <coughs> เอาให้หมดครับเอาให้หมด เอาให้หมดกูไปหมด นี่โอ้โห แหมเสียงมันลั่นดีจริงๆสาเหตุที่ผมเอามาก็คือเสียงมันลั่นนะครับคุณผู้ชม เสียงมันลั่นดีจริงๆว่ะ ลั่นแบบ อืดโอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ย ถอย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  เบรกครับมีมีมันเป็นเกียร์ออโต้อ่ะคุณผู้ชมเห็นพี่หล่อไม่พี่หล่อไม่ได้เหยียบคลัตช์ ไอ้นี่เลยนะคือปล่อยเบรกแล้ววิ่งเลยนะ อืออ่ะ เนี่ยปล่อยเบรกรถวิ่งเลยนะครับไม่ไม่มีคลัตช์นะครับผม เป็นเกียร์ออโต้อ่ะคุณผู้ชม เออเออ สุดยอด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  โอ้โหรถไถคันยังใหญ่ขับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะแม่สุดยอดมากเลยอ่ะคุณผู้ชม เออเออโอ้โหดัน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 เออโอ้เจอของใหญ่ครับเจอของใหญ่ครับเจอของใหญ่ เจอของใหญ่ก็เอาเรื่องเหมือนกันเอ้ย เออ เจ้ย เฮ้ยเฮ้ย เจอของใหญ่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะพัวเอาถังขยะเขา ไอ้บ้า เจอของใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะคุณผู้ชมมีติดได้นะครับ มีนิ่งได้นะครับผม โอ้เวลาแบบว่าเวลาถอยเราก็ต้องดูด้วยนะครับ เออเอ้ยโอ้ภายในดูภายในดิ อืม ถอยครับถอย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  เออหมุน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  เออเออโอ้โห ถอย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  โอ้คันเร่งไม่เหยียบโคตรดีคือมันขับมันนะเกียร์ออโต้อ่ะคุณผู้ชมมัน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 สบายครับ ดันดินแบบสบายครับ เออเยอะ ดันดินแบบโอ้ โอ้ล้อหนึ่งลอยไปเลย โอ้โอ้ล้อลอยไปเลยอ่ะคุณผู้ชม มาดันดินแบบล้อลอยไปเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดไอ้โอ้ย ดันดินล้อลอยครับ ใครจะเอาดินก็สั่งได้นะครับผมเอาดินสั่งได้นะครับ โอ้โหนี่แม่งวิ่งตรงเลยว่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปสลับมาฝั่งนี้ดูกันบ้างนะครับโอ้โห อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกลับรถก่อนกลับรถก่อน อ่า โอ้โหดูเบรกเหยียบเบรกคันเร่งอย่างเดียวเลยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม ไปครับไถไปก็ เสียงไถนะเสียงกึกกึกกึกเนี่ย เสียงไถครับผม ผมจะดันลงนะคุณผู้ชม เออเออโอ้หักเลี้ยวไม่ไปเลยว่ะ เออโอ้มันล้อมันลอยมันจะไปได้ไงไอ้บ้า ก็ล้อมันลอยเอ้ยโอ้โหตรงนี้ก็เข้าไปขุดได้เหรอ โอ้โหเข้ามาลอกลงรถก็ได้นะครับผม โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวพักพักนะผมพักกินน้ำก่อนคุณผู้ชม โอ้โหดันซับมันเลยโอ้โหแล้วดูเสียงจอด โอ้โหดันซับมันเลยลูกพี่เอ้ยเอาเปิดประตูได้นี่หว่าแล้วก็ไม่บอก แล้ววันนั้นผมกดทำไมมันเปิดไม่ได้วะ ดันสมันเลยนะครับแม่พักกินน้ำก่อนแล้วดูเสียงจอดแบบสมจริงไหมโคตรสมจริงอะเนาะคุณผู้ชมนะ ฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับ นี่ เอาทำไมเปิดไม่กว้างอ่ะ โอ้โหอะไรวะเปิดได้แค่เนี้ย โธ่อะไรวะมันจะเข้าได้เหรอ เอามากันต่อครับมากันต่อเมื่อกี้กินน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่าตู้แอร์ซะด้วยนะนี่ ปุ๊บนี่มา โอ้ยมีเบาะข้างเลยว่ะ ลุยกันต่อครับกินน้ำแล้วลุยกันต่อ เออ นี่ครับค่อยๆค่อยๆเบียดลงครับ เย้ย ปึ๊บมา อืดนี่ครับค่อยๆกวาดลงนะครับนี่เห็นไหมลงหมดเลยเห็นไหม ลงหมดแล้วนะผมถ้าเป็นผมอะ เดี๋ยวกลับรถก่อน กลับตรงนี้ก็ได้ คือระวังหางปุ๊เอ้ยหางผมว่าถ้าของจริงอะหางโดนหลายครั้งแล้วนะถ้าเป็นผมอะเออ ถ้าเป็นผมขับอะหางโดนหลายครั้งแล้วนะ อืดเกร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 ดโอ้โหไม่เลี้ยวสักทีวะ จะเอาลงยังไงวะเนี่ย ผมจะเอาดินลงไงวะเนี่ย มันจะมันถ้าเป็นแบบนี้มันจะเอาลงยังไงอ่ะ มันจะเอาดินลงคลองยังไงวะ ผมเชื่อว่าคนขับรถไถนี่เขาแบบต้องมีจิตวิญญาณที่สามารถเอาลงได้อ้าวหายโอ้โห ชิวอะเนาะ <laughs> โคตรชิวเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผมประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปหางานหน้าเดี๋ยวเราทำให้ให้ดูอีกนะครับ โอ้โหลงแรงมากเลยอ่ะ โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม งานแบบโอ้โห <laughs> งานแบบจิ๊บจ้อยอะเนาะ แต่ผมผมชอบล้อมันนะแบบว่ามันไปได้ทุกที่อ่ะ เหมือนรถขุดอ่ะ นะครับล้อมันใหญ่ดีนะครับ เออมันไปได้แบบทุกที่เลยอ่ะ โอเคครับผม คือ ทางนี้ก็ไปได้นี่หว่า มีเห็ดด้วยคุณผู้ชมอุ้ยเหยียบท่อเขาแตกนะลูกพี่นะ โอเคครับผมเวลาหมดหมดเวลาผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดี ครับเห็นไหม สะอาดยิบแม่ดีจริงๆ